สวัสดี FC ตอนเช้าค่ะนะคะพอดีอากาศ เย็นๆกับพี่น้องป้าก็เลยออกมาทำสวนนิดนึงกับพี่น้องทำตัวตัดไม้กิ่งไม้ที่ลุงไม้ตัดมา เดี๋ยวก็ต้องริมนะคะเป็นท่อนๆนะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ ป้าก็เลย ได้ไอเดียนะคะพี่นี่ นกน้อยพอทำรังแต่พอตัว คืออะไรรู้ไหมคะว่าแถวบ้านป้าเนี่ยเวลามันร้อนเนี่ยมันร้อนไหม้เลยนะ ขนาดใช้หลังคาไอ้ทางนู้นใช่ไหมมันไหม้อะ ไหม้ไม้เลยนะคะร้อนมากป้าเลยได้ไอเดียเดี๋ยวนี้จะซื้อเต็นท์ตรงนี้ใส่ใช่ไหมไม่เอาละเฮ้ยเราเอาธรรมชาติแบบเนี้ยเพราะว่า ต้นผักมันจะได้เลื้อยขึ้นใช่ไหมมันเกาะอย่างธรรมชาติดีกว่า ป้าคิดว่ามันก็ไปได้ทุกกิ่งก้านใช่ไหม อันนี้มันไอเดีย นะอย่างธรรมชาติดีกว่าพี่น้องน่ะเห็นไหมคะ ก็ข้างล่างเราก็จะทำให้แบบลมมันผ่านหน่อยเพราะว่าเวลาลมทางนี้มันแรงไงฮะมันจะไม่พังมันจะไม่อะไรเนี่ยป้าก็ตอกตะปูอย่างแน่นเลยนะอย่างหนาแน่นเลยนะนี่ไง เดี๋ยวป้าเอาผักลงแล้วค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นที่ปลูกมะเขือเทศ นะปลูกต้นแตงนะคะผัก ปะปนกันไปนะคะอันทางนู้นป้าก็มีนะคะเพราะว่าป้าก็ล้อมเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เห็นไหม ความสุขค่ะพี่น้องโอ้ยแค่นี้มันก็โคตรจะดีเลยนะเพราะว่าเราก็อยากให้แสงอาทิตย์นะคะให้มันส่องมากมากขึ้นเพราะว่าถ้าปิดไปเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวมันไม่ได้รับแสงอาทิตย์เต็มที่นะคะ คือก็ร้อนได้ไม่กี่ชั่วโมงหรอกนะคะแถวนี้ก็คือนี่ไง ปลูกผักใครจะว่ายังไงก็ได้อันนี้เมื่อวานป้าลงอันนี้แล้วค่ะดอกไม้นะคะดอกไม้กระถางใหญ่ที่ไปซื้อมาเมื่อวานเนี่ย ลงหมดแล้วค่ะนะคะอันนี้อันเก่ามันก็ขึ้นมาแล้วค่ะ นะก็ยังมีฝั่งนี้เดี๋ยวป้าก็จะลงอันนี้ก็ลงแล้วค่ะ ดอกไม้นะคะเนี่ย ดอกไม้นะคะลงอันนี้ก็ลงดอกไม้ค่ะลงหมดแล้ว ก็มีดอกทานตะวันดอกดาวเรืองด้วยอันเนี้ยจะลงแล้วค่ะพี่น้องจะลงผักแล้วอู้นี่เห็นไหมสลัดป้าสวยมากเลยดูสิ ส่องดูทุกวันค่ะนะคะอุ้ยสดชื่นสดชื่นพี่น้องค่ะ นะคะอันนี้ดอกไม้กำลังขึ้นนะคะ ป้าเอากิ่งอันนี้มาเสียบไปลุงจะตายไหมนะคะ มันอาจจะฟื้นดอกกุหลาบนะคะเพราะว่าอันนี้กุหลาบเล็กใช่ไหมอันนี้มันกุหลาบใหญ่หน้าบ้านป้าตัดกิ่งแล้วเอามาเสียบไว้เลยค่ะนะป้าก็เลยอ่ะนี่ป้าก็ทำให้ดูนะคะพี่น้อง นี่เราก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะความสุขของ คนแก่นะคะพี่น้องเนี่ย นี่ผักขึ้นสวยๆนะคะเดี๋ยวจะลงผักแล้วค่ะอันนั้นป้าลงไว้แล้วนะคะพี่น้องลงไว้แล้ว 3-4 อย่างนะคะมันกำลัง จะงอกกำลังจะขึ้นมันครบ10 วันอ่ะฮะ10 วันอ่ะ15 วันเดี๋ยวมันก็ขึ้นแตกหน่อออกมาแล้วค่ะนะคะนี่เห็นไหม ล้อมกันกระต่ายที่จะเข้าไปกินผักเดี๋ยวนี้ก็ลงต้นมะเขือเทศแตงเดี๋ยวต้องลงด้วยค่ะพี่น้องเดี๋ยวปลูกให้หมดเลย นะเดี๋ยวต้องลงปลูกให้หมด เนี่ยตักดินจนหมดแล้วค่ะอันนี้ในกระถางด้วยนะคะ ก็สามารถก็ทำนะคะ ว่ากันไป ก็เลยพอดีนั่งดูคลิป นะนั่งดูคลิปไอ้ลูกสาวอีหมูหมูน้อยหมูรัก เอาคลิปอะไรมาเปิดวะงงเลย ป้าดโถ นะพี่น้องค่ะก็เลยมานั่งดูเขา ก็แสดงความเสียใจด้วยนะคะ คนไหนที่แบบ ข่าวเรื่องแบบว่าถล่มนะคะ พี่น้องเมืองไทยถล่ม แผ่นดินไหวโอ้เป็นห่วงพี่น้อง แต่พี่น้องทุกคนโชคดีค่ะ เห็นไหมคะป้าเป็นคนที่กังวล คิดนะคะเมื่อคืนก็ฝันอยู่นะคะพี่น้องฝันว่าเห็นผีน้อยอินเดียมาไหมคะ ผีน้อยอินเดียมาหาว่าสันมาบอกหวยตรงตรงตรงใจที่ป้าซื้อเลยค่ะ ป้าซื้อไปแล้วนะแล้วเมื่อคืนกันฝัน ป้าก็เลยเอ๊ะมันเฮ้ยทำไม มาฝันเห็นแบบนี้ไม่เคยฝันอ่ะนะป้าก็เลยเห็น นะสามสี่คนนะก็มีผีน้อยอ่ะ แล้วก็มีคนร่างทรงสองคนนะเป็นกระเทย เออเหมือนเด็กเด็กคนนั้นอ่ะเหมือนเคยเสียชีวิตไปแล้วอย่างเงี้ย เคยแบบว่ามาหาเนี่ยอาจจะมาขอส่วนบุญส่วนกุศลจากป้านะ ป้าก็เลยบอกเออ ในความฝัน ก็เลยบอกเออเดี๋ยวจะ ทำไปให้ทีนี้เขาก็เลยเลดมองไปเห็นเขาก็เลยเขียนอะไรเขียนหนังสือเขียนตัวเลขให้ชัดเจนเลยพี่น้องป้าตื่นว่าเฮ้ยความฝันมาคือกูต้องจำนะ มันจะลางๆอยู่นิดนึงแต่จำได้แม่นๆไอ้ตัวที่เขาเขียนให้นะฮะป้าลองดูว่าป้าซื้อไปแล้วนะฮะก่อนที่ตัวเองจะฝันอีกเฮ้ยมันตรงใจกับที่เราฝันเลย จะลองดูว่างวดเนี้ยไม่พูดออกมาเนี่ย มันจะตรงไหมป้าจะชวดตลอดเลย ป้าจะชวดตลอดถ้าป้าบอก FC เอาบอกความฝันแบบนี้ก็ไปตีเอาเองแล้วกันเนาะ เออฝันเห็นผีน้อยอินเดีย หนึ่งคน แล้วก็ เห็นร่างทรงสองคนนะเป็นกระเทย แล้วก็มีป้าอีกคนหนึ่ง นะฮะที่เห็นอยู่ก็มีลูกศิษย์เขาแต่ไม่ได้เข้าใกล้นะฮะประมาณ3-4คนน่ะ รวมๆก็ห้ากว่าห้าคนนะป้าก็ถึงบอกว่าเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่ ทำให้ป้าฝันเมื่อคืนเอ๊ะแปลกๆเนาะป้าก็เลยโอ้ตื่นเช้าขึ้นมา พอดีเขามาส่งอันนี้ให้ดู ว่าเอออันแผ่นดินไหวนะว่าสันโอ้ป้าตกใจหมดเลยเฮ้ยเมืองไทยเป็นไปได้ไงนะ100 ปีไม่เคยเจอนะคะพี่น้องมันก็เลยเป็นทำให้ป้าก็โทรไปหาพี่น้องทุกคนปลอดภัยค่ะนะคะไม่มีว่าไม่ว่าจะอยู่ภาคอีสานอยู่ภาคไหนก็ตามป้าเช็คปลอดภัยนะป้าก็โชคดีป้าโชคดีมากที่ว่าป้ากังวลตอนที่หลานน่ะไปเที่ยว ไปเที่ยวเมืองไทยใช่ไหมคะเขาไปตั้งเดือนหนึ่งอ่ะเขาก็ไปตรงที่ลึกที่สุดของประเทศไทยอ่ะก็ตรงที่ติดกับพม่าไงฮะ ติดกับไอ้พวกเขมรพม่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่โอ้โหตรงนั้นคืออันตรายมากนะฮะถ้าเกิดเขายังไม่กลับช่วงนั้นนะโอ้โหพี่น้องเอ้ยป้ากลัวแบบ ถล่มกลัวจะพาโอ้สารพัดจะคิดนะป้าโชคดีมากเลย ที่หลานมาถึงเบลเยียมแล้วโอ้ยโชคดี เขายกมือไหว้ปู่ตลอดนะหลานโอ้ยหูจะคว่ำหลายพี่น้องค่ะ ลูกเทวดามาเกิดอีหลีขนาดบ่สบายเด้อพี่น้องบ่มีงอแงเลยนะหายไข้วันเดียว แล้วพรุ่งนี้เขาก็ไปที่ศูนย์เลี้ยงเด็กอะเนาะเขาเรียกอบฟังอะนะเขาไปเนี่ยเขาหายไข้เล่นตลอดเลยอุ้ยเขาจับหวยให้ยายด้วย ตรงกับความฝันอีกละอุ้ยแต่มันหลานแม่สาธุสาธุมาทีไรก็มาจับหวยให้ยายนะโอ้ยแม่เทวดาเอ้ยให้ลูกให้หลานให้ถึงนะเสียเนอะนะก็เลยตื่นเมื่อคืนนี่ว่าพี่น้อง ตี 3แม่นอนบ่หลับ ลุกขึ้นมากันนะว่ากูฝันแบบนี้เป็นยังไงวะสันนะก็เลยมาเสี่ยงโชคซะเด้อพี่น้อง ว้ายมันก็ปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังเอาละบัดนี้เอ้าคือวางสันนะเอาบ่ได้โชคใหญ่ก็ได้โชคน้อยเนาะเออเอาว่ากันไปว่าซั่นดอก ก็เลยได้ว่าซั่นเนาะเออลองกันนะว่าซั่นตี 3เพราะก็นอนบ่ค่อยหลับอะเนาะเพราะปกติตี 3ป้าจะลุกถ้าหลานอยู่นะคือเรานอนแต่หัวค่ำไงป้าจะนอนเร็วเพราะว่าเมื่อวานเหนื่อยเหนื่อยจากการทำเนี่ยปวดหลังปวดทุกอย่างลุงไหมแกก็นอนตั้ง9 โมงอ่ะป้าว่า10 โมงป้าดูข่าวไปแป๊บนึงปั๊บก็เผลอหลับเลยเพราะป้าเหนื่อยไงป้าไม่ได้อาบน้ำเลยเมื่อวานเนี่ยเพราะว่าเหนื่อยก็ล้างหน้าล้างตาล้างอะไรเนี่ยทาครีมทาอะไรก็ล้างไม้ล้างมือล้างตัวเฉยๆอ่ะก็เพราะว่าเพิ่งจะอาบนะฮะพี่น้องป้าก็เลยว่าเอออะเดี๋ยวมันเผลอหลับไปเลยเมื่อวานเนี่ยก็เลยฝันมาช่วงตี 3ป้าก็ลุกพอดีนั่นน่ะป้าก็เลยลุกขึ้นมาโอ้ยโอ้ยมันคือจะเป็นสิวะเออ เอาก็ลองกันหน้าว่าสนะเฮ้ยก็ปึ้งปังปึ้งปังอีหลีตัวละพี่น้อง นะอันนี้บ่ได้สนับสนุนเด้อพี่น้องนะบ่ได้สนับสนุนอย่าไปหาหลืมจังไสหั่นก็เป็นสิ่งที่บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อนะคะทุกมื้อนี้คนติดแบบนี้ติดหลายนะคะเพราะว่ายิ่งมีออนไลน์ในแห่งหลาย แต่ว่าคนเฮาที่มัน ถ้าเฮาบ่มีเวลาบ่ล่ะเฮาบ่ได้ไปเนี่ยเฮาก็อยู่บ้านแม่นบ่สำหรับป้ามันชิวๆเฮาก็ควบคุมเจ้าของค่ะนะเราต้องดูว่าเงินในกระเป๋าเราอะมีไหมเออเราเล่นไม่ใช่ว่าเราไป กู้ยี่ยืมสินคนอื่นเขามาเล่นนะมันไม่ได้นะฮะพี่น้องอ่ะป้าไม่ได้รวยแต่ป้ามีกิน เห็นไหมก็มานั่งดูคลิปของไอ้หมูมันเปิดนะฮะป้าก็เพิ่งได้ดูนี่แหละกันเนี่ยค่ะพฤติกรรมของคนมันเชี่ยนะฮะคนมันชั่วอย่างที่อีปิงเนี่ยนะฮะอีขอทานอีเนี่ยอีกะลี อีกะลีรอบดึกนะฮะเออ ว่า24 ชั่วโมงก็ว่าไปนะอีแก่เนี่ยนะฮะมันก็มีลูกสาวอีกะลี4 ทุ่มอีนี่ก็กะลีเที่ยงคืนเออฉายาใหม่กะลีขอทานนะฮะกะลีเที่ยงคืน อีสัตว์หมาตัวนี้เห็นบ่คะความพฤติกรรมเห็นบ่ เวลาเราให้มันไปเนี่ย มันก็ว่าเฮาบ่ได้ให้ เวลาแม่ยกคนไหนให้ไปแล้ว มันก็ด่าเขาลับหลังเนี่ยดูตามคลิปนะฮะพี่น้องนะฮะไอหมูมันเปิดเนี่ยแล้วก็ถึงบอกว่าแบบนี้แหละค่ะเราคือ เราทำบุญไปแล้วเราก็ไม่อยากมาทวงหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าอีชาติหมาตัวเนี้ยมันไม่ออกมานั่งด่าเราเนี่ย เราไม่เคยแต่เราให้พระไปแล้วทำบุญไปพระเราไม่เคยไปทวงพระนะแต่ไม่รู้ว่ามันเอาความคิด ที่เราทำไปเนี่ยมาหามาใส่ร้ายป้ายสีว่าเราเนี่ยไปทวงทำบุญพระงั้นกูไม่เคยทวงกูยกมือใส่หัวกูทำบุญเนี่ยเงินมันไม่ได้น้อยสำหรับกูนะเงินเป็นแสนกูบอกให้นะมึงไปบวกลบคูณหารนะเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนหนึ่งสองครั้งก็มี 3,000 4,000 5,000 นะแม้กระทั่งว่าค่าน้ำมัน 2,000 1,500 นะคะ ไม่ต่ำกว่า 2,000 3,000 พี่น้อง1,000เนี่ยมีน้อยมากช่วงที่ระยะใกล้เท่านั้นเองให้กินนู่นกินนี่ค่าน้ำมันค่าไปไหนมาไหนทำบุญกับพระหรือซื้อของสนับสนุนทุกอย่างอ่ะพี่น้องป้าหมดไปเป็นแสนป้าจะโกหกทำไมเพราะว่าถึงไงป้าอุตส่าห์ว่าความหวังใช่ไหมที่มันให้ความหวังเราว่าการที่แลกคดีแบบนี้แบบนี้นะเราก็ถึง กัดฟันให้มันไปอ่ะแต่ในใจแล้วคิดว่าโอ้ยมันคงมีเปอร์เซ็นต์น้อยเพราะว่าสันดานอีแบบนี้มันก็ฉวยโอกาสอยู่แล้วป้าคิดอย่างนี้นะฮะเนี่ยก็ถึงบอกว่ามาเรียกร้องหาเราอย่างนั้นอย่างนี้ป้านะทำใจสบายๆไปไม่ได้เครียดนะเพราะว่าป้าบอกแล้วป้าทำบุญมากกว่านั้นนะป้าทำบุญมากกว่านั้นอีสลัดหมาตัวนี้ออกมานั่งด่าถุมถุยนะมันก็เข้าตัวมัน โรคถล่มไอ้อีนี่คงจะตายก่อน มันจะตายก่อนป้านะดูมันขึ้นอืดไหมฮะดูเสียงมันหอบไหมป้าทำงานแบบนี้ป้าออกกำลังกายนะออกกำลังกายในตัวน้ำหนักป้าขึ้นป้าป่วยนะหลังหักแขนเนี่ยยกแค่ไม่ขึ้นป้าก็ต้องทำฝืนทำเพื่อจะให้กระดูกเพื่อจะให้อะไรอะร่างกายอะเราไม่ได้เป็นคนติดเตียงเพราะเราเคยป่วยมาแล้วติดเตียงเนี่ยเรามันทรมานนะฮะเราสู้แบบเราอูฟนิ่งนะฮะเราก็ออกกำลังกายเดินหลานมาป้าก็พาเดินนะฮะวันละบางครั้งวันหนึ่งอะชั่วโมงกว่านะฮะ2 ชั่วโมงเดินไกลนะพี่น้องเราเดินอะคือเราออกกำลังขาเมื่อก่อนขาป้าเนี่ยกระดูกหัวเข่านะมันอ่อนล้ามันไม่แข็งแรงไงเห็นไหมวันนี้ป้าก็กินวิตามินเราต้องดูแลตัวเองค่ะนะฮะก็ถึงบอกไงวิ่งมีอายุมากขึ้นมาแล้วอะเราต้องห่วงสุขภาพแต่อีสัตว์หมาตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้ทำมาหาแดกไงก็มีแต่ขอทานมีแต่ขอทานมีแต่ก็ออกมานั่งว่าคนนั้นคนนี้คือจะไปมุดทางนั้นทางนี้ไปหาหลังบ้านเพื่อตีสนิทคนอื่นเขาเพื่อจะไปพูดเอาดีใส่ตัวเองแล้วก็ไปกล่อมให้เขาเป็นประสาทนะฮะก็ให้เขาแบบ โอนเอียงไปหาตัวเองจะได้โอนเงินให้แดกอย่างเงี้ยเห็นไหมคะทุกวันนี้มันไปไหนที่ไหนเนี่ยมันพยายาม save เพราะอะไรไม่มีใครให้มันไงค่าน้ำมันอ่ะมันจะไปทะเลเนี่ยมันจะไปคดีมากมายนะคะพี่คดีมันสร้างคดีเพิ่ม มันไม่มีทางที่จะ ทำมาหาแดกได้หรอกค่ะพี่น้องมามันไปชื่นชมแต่อีสัตว์หมาอีแก่ตัวหนึ่งเนี่ยนะคะอีแก่หลังบ้าน หาแดกกับมันเนี่ยเห็นไหมหายสาบสูญเลย ไม่ออกมาเม้นไม่ออกมาอะไรคนอื่นก็พูดฟังถึงบอกไงว่าได้จุดนี้แหละถ้า มันถ้ามันไม่เหี้ยไม่ด้วยสันดานของมันเนี่ยเป็นมิจฉาชีพนะมันก็ยังชื่นชมเรานะยกยอเราขอบคุณเราไม่ลืมบุญคุณไม่เนรคุณเนี่ยเราก็ยังช่วยเหลือมันอยู่นะแต่นี่มันเสือกมาทำตัวมันเองไงฮะสุดท้ายเป็นไงที่อีแก่ตัวนั้นนะที่มันยกยออีขอทานหาแดกด้วยกันสุดท้ายนะฮะก็เสียไพ่เล่นไพ่พวกนี้การพนันนะฮะมันก็มันกันอีสัตว์หมาตัวนี้ก็ผีการพนันได้เงินไปเนี่ยนะฮะพี่น้องก็ไปเล่นการพนันไงมันไม่ไปอ่ะมันเล่นในออนไลน์ในโทรศัพท์นะฮะเห็นไหมทุกวันนี้มันนั่ง ไม่ให้มีเวลาอะไรมันไปปั๊บมันก็นั่งเล่นมันก็ปัญหาเงินเนี่ยแต่ว่าเงินก็มีแต่ออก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 เพราะว่าอะไรคนเราอ่ะคนมันเหี้ยดวงอ่ะคนเขาทำบุญให้มันบางทีมันอมเงินพระเอาไปให้พระเนี่ยนะฮะ5,000มันให้พระ3,000นะฮะขณะเขาเอาให้คนพิการให้คนพิการเนี่ย1,000 1,500มันไม่ให้เขาเลย เห็นไหมคะอย่างที่พฤติกรรมของอีสัตว์หมาตัวนี้ป้าก็ไม่เคยที่จะไปนั่งจี้นั่งอะไรนะ ไม่เคยให้ออกมานั่งโพสต์มันก็มันตอแหลมันหลบมันเลาะมันหลบมันนะคะบอกว่าอุ้ยเนี่ยอัน save หลวงพ่อนะอย่างนี้ที่จริงมันไม่ใช่หรอกค่ะหลวงพ่ออยากส่งให้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าเออมันส่งให้ถึงมือนะอีสัตว์หมามันไม่ทำเริ่มแรกว่าอยากให้เราตายใจไงก็ทำให้นะคะครั้งแรกนี่แหละเออกูบอกเออหลวงพ่อได้รับเงินเนาะก็สาธุใช่ไหมล่ะคนที่ได้เงินมาสติกเกอร์เหมือนกันทุกเดือนทุกเดือน5,000 5,000นะพี่น้องบางทีมันไม่ถึงนะคะแต่ป้าต้องเติมนะฮะมันได้ค่าสติกเกอร์ประมาณ2,000 2,500อย่างเงี้ยป้าก็ทำบุญไป5,000อย่างเงี้ยก็ต้องให้มันด้วยค่าน้ำมันไม่งั้นมันไม่ไปค่ะนะคะอีสัตว์หมาตัวนี้อย่างนั้นไม่ไปมันก็จะเอาค่าน้ำมันค่าแดกค่านู่นสารพัดอ้างสารพัดบางครั้งไม่พอใจมันด่าเราด้วยนะไม่พอใจมันด่าเราเฮ้ยมึงจะรีบร้อนอะไรกันนักนะเดือนหน้าโน่นถึงจะไป ถ้าเราไม่ถามมันนะคะ เงินก็หาย อีสัตว์หมานี่หลายครั้งแล้วนะคะ ที่ป้าให้มันไปอ่ะโดยที่มันไม่ออกสื่อมันไม่อะไรนะก็ไม่จำเป็นมึงออกสื่อแต่อย่างน้อยอ่ะมึงขอบคุณกูมั่งมันไม่ขอบคุณเรานะเออมันอีสัตว์หมาแต่อีคนที่อีแก่น่ะอีเสือกตัวนั้นนะฮะ อะไม่เคยให้มันหรอกนะฮะแต่มันเอามาปั้นเพื่ออะไรเพื่อเป็นการยกยอเขาอยากให้เขาน่ะ จับมือมันเอาไว้ไม่ปล่อยมือมันเพราะว่าคดีมันเยอะไงฮะอีนี่คดีมันเยอะมันก็กู้ยืมเงินเขามันก็ทำงานใช้หนี้แต่มันทำงานไม่ไหว แต่มันบอกว่าอะไรในการที่มันยืมเงินน้องโมเนี่ยนะคะเพื่อจะให้น่ะเมื่อไหร่มันจะจ่ายกับพี่น้อง เมื่อไหร่กี่โมงอีสัตว์กูคิดอยู่เลยว่านะคะ อันเนี้ยมีเอามาพูดเพื่อออกมานั่ง ชื่นชมออกมานั่งพูดดีเพราะอะไรกลัวเขาฟ้องไงฮะหลักฐานเขาเยอะ ก็บอกไงครับที่ออกมานั่งด่าเขาเขาเก็บหลักฐานหมดนะคะอีสัตว์ไม่ต้องกลัวหรอกนะเดี๋ยวยังไงอ่ะเขาจะทำอะไรเขาก็ทำเงียบๆมึงก็รู้อยู่แล้วว่าเออน้องเขาเป็นคนที่ไม่อยากพูดเยอะนะคะเขาเวลาเขาทำเนี่ยมึงเห็นไหมก็อย่างปั๊บเขาโอนเงินให้มึงเขานั่งด่าเขาไม่ได้เคยเสี้ยมมึงนะอีสัตว์มึงจะมาบอกว่ากูไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆมันก็เหมือนกันก็เหมือนกับมึงอีสัตว์เขาไม่ใช่พี่น้องมึงแท้ๆแต่ทำไมเขาต้องเอาเงินหลายๆแสนไปช่วยเหลือมึงนะก็เพราะอะไรเพราะเขาทำเพื่อกูนะเขาทำเพื่อกูมึงเป็นคนที่บอกว่าจะแลกคดีอย่างงู้นอย่างนี้มามึงคุยกับเขาเองนะกูเป็นคนห้ามเขาเองไม่ให้เขาทำเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เขาก็เชื่อคำมั่นสัญญาของมึงที่ว่ามึงจะช่วยพี่สาวคนนี้ออกมาคนเรารักกันนับถือกันเนี่ยแต่เขาก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กูกูก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้เขาเราไม่เคยยุ่งเรื่องเงินเรื่องทองนะไอการที่คบกันเนี่ยนะมันไม่จำเป็นมิแต่คบกับมึงเสียแต่เงินอีสัตว์นะฮะเสียความรู้สึกเสียทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครเขาคบมึงหรอกนะกูเป็นคนที่คบยากคนคบได้ก็คบถ้าทนกูได้อะถ้าทนไม่ได้ก็คือคนนั้นไม่มีบุญละนะกูคิดว่ากูเป็นคนที่ปากร้ายใจดีแต่กูไม่ได้ไปด่าคนสี่สุ่มห้านะเวลากูดีกับคนเนี่ยกูก็ดีเวลาใครดีกับกูกูต้องดูเพราะทุกวันเนี่ยกูเจอมาเยอะนะคนจะมาแบบไหนเพื่อจะมาอาศัยกูเนี่ยกูไม่เอาค่ะนะกูบอกแล้วว่ากูไม่เคยไปอาศัยใครนะและใครก็อย่ามาอาศัยกูถ้าเกิดเขาอาศัยกูได้หรือเขาดีกับเราเราก็ต้องเรียนรู้กันไป นะไม่ใช่ว่ามันหนีเพราะว่ากูคบน้องเข้ามาเนี่ยเห็นไหมพวกกูไม่เคยมีทะเลาะกันหลังบ้านไม่ว่ามีอะไรไม่เคยอะไรมีแต่ พูดถึงกันปองดองคุยกันนะอย่างฉันพี่น้องนะพี่น้องเราก็คิดว่าไอสัตว์แบบนี้แหละไอตัวมึงน่ะใครเขาจะมาคบเป็นพี่น้องมึงเขารักมึงน้องเขารักมึงรักเหมือนพี่คนหนึ่งที่เขาสงสารและเมตตานะที่เขาทำไปทุกวันเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้มึงอิสระจะได้มีทำมาหาแดกก็เหมือนกูแหละถ้ากูไม่คุยกับน้องถ้ากูไม่โอเคน้องเขาจะโอเคเหรอน้องเขาไม่มีช่องใช่ไหมเขาจะเอาอะไรเขาไปผ่านมึงใช่ไหมอีสัตว์นะถ้ากูเป็นคนที่ไม่ตกลงกูไม่บอกว่าไม่ช่วยมันนะน้องเขาก็ไม่ช่วยนะกูเป็นคนพูดเอง ว่าตกลงแล้วช่วยมันนะกูคิดว่าจะช่วยแค่คดีเดียวสองคดีกูคิดว่ามึงมีแค่นั้นจะรอดพ้นไปแต่ที่ไหนได้พอเริ่มมามึงปิดบังหมดอีสัตว์คดีแม่งดินพอกหางหมูอีควายมึงโกหกจกตาหลอกอีมิจฉาชีพอีสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะอย่างน้อยนะเรามันช่วยมึงขึ้นถึงฝั่งแล้วอะไอ้ที่สมควรนะคะเรารับรู้แล้วก็ไม่เป็นไรอันนี้เสือกมาด่ากูเสือกมาหักหลังแทงหลังพวกกูไอ้พวกสายบุญด้วยกันอีสัตว์เดรัจฉานเลี้ยงไม่เชื่องนะมึงจะมานั่งด่ากูด่าเลยเนี่ยกูไม่อยากให้ค่ามึงแล้วนะมึงอยากนั่งด่ากูก็ด่าไปเพราะกูกำพืชมึงอะสันดานมึงยังไงเพราะกูปงนะกูบอกเลยนะเดี๋ยวกูจะพูดข่าวอื่นนะอีสัตว์ออกมานั่งด่ากูถมถุยมีใครดูไหมเขาสมเพชเวทนามึงอีสัตว์นะคะมึงทำตัวมึงเองในเมื่อมึงอยู่กับกูนะคะมึงไม่เนรคุณมึงไม่แทงหลังกู FC เขาก็ยังเมตตามึงทุกวันนี้มีใครไหม เวลากูมานั่งดูคลิปที่หมูมันมาเปิดเนี่ยนะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเห็นไหมสิ่งที่ความพฤติของมึงอะเสี้ยมกูอีสัตว์มึงบอกว่ากูเสี้ยมมึงนี่ไงก็เหมือนกันกับที่มึงว่าไอ้แค่นั่นแหละนะเพราะไอ้แค่เหมือนกันกูก็มีหลักฐานกูถึงไม่เชื่อใจมันนะกูถึงบอกไงว่าทุกวันเนี่ยมึงก็เหี้ยพอกันกับมันนะมันไม่ด่ากูแล้วก็แล้วแต่นะฮะก็เพราะว่ากูความสันดานของมึงอ่ะมันก็พอกันเห็นไหมกูก็ไม่พอใจที่ไอ้แค่นะถ้ามันจะหยุดด่ากูไปแล้วแต่มันก็ยังไปนั่งด่าผู้สูญเสียด่าคนอื่นเขาไปไล่ฟ้องคนนู้นคนนี้เขาคือมันไม่ใช่นะคนเราอ่ะถ้ามันเหี้ยด้วยสันดานอ่ะมันก็จะไปอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะคนเราก็ต้องรู้นะกูทำเพื่อประโยชน์และสังคมเห็นไหมกูก็ทำได้ทุกคนที่ FC เขาเคยอยู่กับกูถ้ากูเป็นคนที่ไม่ดีคนมีประวัติหรือคนอะไรนะ FC เขาหนีกูไปแล้วกูทำมา10 ปีนะ FC เก่าๆงั้นน่ะเขาติดตามจริงๆนะตั้ง 75% น้อยมากนะคนที่จะมีกดติดตามจริงๆอ่ะ 75% กูช่องเล็กแต่คนยอดวิวคนดูกันเยอะนะถ้ากูไม่โดนรายงานนะหลายครั้งแล้วเนี่ยมึงคิดดูดิกูไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรแต่กูก็อยากได้เงิน YouTube อะธรรมดาเพราะกูทำมากูเหนื่อยกูนั่งพูดกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงกูทำใช่ไหมคะอันนี้กูถึงบอกไงว่าทุกคนน่ะก็หวังสิ่งรายได้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเขาไม่ให้ก็แล้วแต่เราก็อยากทำไม่ทำเราก็ปิดช่องไปไม่ทำเราก็ปล่อยใช่ไหมแต่นี่กูทำเพื่อประโยชน์และสังคมเพื่อเป็นการที่เราอยู่นะเราก็มีข่าวสารดีๆต่างประเทศหรือเมืองไทยเราก็มาคุยกันเขาคิดดีทำดีเขาไม่ใช่ว่าคิดที่เหี้ยอย่างพวกมึงเป็นการที่จะไม่นั่งด่าคนอื่นเขานั่งไล่ตบทรัพย์ใส่ร้ายป้ายสีค้าความคนอื่นเขาว่ามันไม่ถูกนะไม่มีใครก็อยากดูหรอกนะ YouTube มันสะทุนต่ำมิจฉาชีพอย่างพวกมึงอะนะฮะ ขอทานนะอย่าไปโกหกจกตาคนอื่นเขาอีสัตว์คิดดีทำดีนะมันจะได้เป็นสีแก่ตัวมึงเองนะมึงยิ่งดิ้นเท่าไหร่มันก็ยิ่งเข้าตัวมึงทุกวันนี้กูเห็นมึงอะเสียงมึงแทบจะไม่มีแล้วนะคะมึงแก่จะตายหายแล้วอีสัตว์โคตรพ่อโคตรแม่มึงเขาก็ไม่ได้มาแยแสมึงมึงตายอืดตรงนั้นก็ไม่มีใครก็มาแยแสมึงหรอกนะไอพฤติกรรมของมึงน่ะนั่นแหละกูจะบอกให้มึงไม่ต้องมาห่วงชีวิตกูหรอกกูอะอยู่สุขสบายนะเห็นไหมไม่จำเป็นนะที่ว่ามึงจะต้องมานั่งสอนกูนั่นนี่อีสัตว์เมียฝรั่งนะอีสัตว์หมาฝรั่งเขาเลือกนะคะเขาไม่ได้ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเอาอย่างตัวพวกมึงตัวมึงเองก็วาสนามึงก็ไม่มีหรอกนะคะที่ได้อยู่เมืองนอกเมืองนาที่ได้ผัวฝรั่งกับเขาอีสัตว์มีแต่น้ำลายนะคะไม่มีหรอกค่ะมีแต่อุ้ยนั่งเห่ากันมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามึงการที่มึงตอแหลเนี่ยมึงค้าความแบบเก่งนะอีสัตว์หมาเนี่ยมึงไม่เคยไปอยู่ต่างประเทศหรอกนะมึงจะอยู่ยังไงมึงก็เป็นกะหรี่ขายหี ตามเที่ยงคืนน่ะนะ24 ชั่วโมงอ่ะเมื่ออีกะหรี่แก่นะอีกะหรี่แก่กะหรี่เฒ่านะคะไม่มีน้ำยาอีสัตว์นะฮะขณะเขาเห็นมึงก็โอ้โหทุเรศนะฮะอีสัตว์นะกูบอกเลยนะFC ก็ฝากเอาไว้นะคะพี่น้องดูอากาศมันครึมๆดูเหมือนพรุ่งนี้ฝนจะตกนะฮะเดี๋ยวหลานจะมาป้าก็เลยบอกอย่างนั้นก็ออกจะมาตัดฟืนหน่อยนะคะเดี๋ยวว่าฝนตกมันเปียกนะคะป้าก็ทำเต็นท์ให้ผักมันเลื้อยนะคะก็เลยทำก็เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง ใบไม้กำลังปุ่งนะพี่น้องกำลังแตกยอดเห็นไหมกำลังแตกแต่นั่งชิวๆสบายๆพี่น้องอยากนอนก็นอนใช่ไหมสนามเรานอนดูผักดูดอกไม้ชมวิวนั่งกินต้นไม้เดี๋ยวก็ออกใบแล้วค่ะใบนี่เต็มใช่ไหมฮะทุกปีเลยเนี่ยบาร์บีคิวป้านั่งทำกินเมื่อวานนี้สบายๆค่ะเตานี้ทำเองด้วยนะคะเห็นไหมทำเองเนี่ยที่เท่าป้าได้มาป้าจะเอาไปโรย ทำรสผักนะคะเขาบอกว่ามันกันพวกแมลงกันอะไรป้าก็เลยเฮ้ยเผาหน่อยดินะเพราะว่าเมื่อวานอากาศดีนะป้าก็จะไปรดเขาบอกว่ามันเป็นไอ้นั่นนะคะก็มีเตาเล็กด้วยค่ะป้าทำเอาไว้นะว่าเราทำซุปจิ้มจุ่มเห็นไหมคะเตาใหญ่ก็มีค่ะนะคะเตาใหญ่เป็นเครื่องแก๊สก็มีนะคะคือป้าไม่ใช้ถ้ามีคน มากินอย่างเงี้ยนะคะมาเที่ยวอย่างเงี้ยหลายคนป้าก็ จะทำนะคะป้าก็เลย ก็ไม่ได้จำเป็นอะไรค่ะพี่น้องนะเราไม่ได้ไปอวดรวยเราสบายๆนะคะต้นไม้นี่ก็เอามาไว้ข้างนอกแล้วเดี๋ยวจะต้องเอาไปจัดไว้ให้เป็นระเบียบนะคะเพราะว่าทางเข้าตัวนี้เพราะว่ามันยังหนาวอยู่ค่ะนะคะจะต้องเอาจัดระเบียบอันนี้คือมันก็เริ่มดีขึ้นอันนี้พริกก็ออกดอกแล้วค่ะพี่น้องพริกออกดอกแล้วนะคะเห็นไหมคะอันนี้พริกต้นเก่านะคะพี่น้องค่ะ ทิวลิปอันนี้โอ้ยปีนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสวยเลย รู้สึกว่าโดนแมลงโดนอะไรน้ำยามันงอแต่ด้านหน้าบ้านนี่ดีมากนะเดี๋ยวนี้ป้าก็ปลูกใหม่นะคะปลูกใหม่เดี๋ยวปีหน้าจะขึ้นมาหลายสีค่ะมีแดง มีเหลืองมีส้มป้าเอาลงนะคะ ปีนี้มันก็คงไม่นั่นเท่าไหร่ นี่แหละค่ะพี่น้องอ่ะก็พูดให้กันฟัง ขอให้ FC นะคะมีสติกันนะคะพี่น้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจกับป้าส้มนะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดไม่งั้นก็ช่วงบ่ายอาจจะไลฟ์สดนะอาจจะไลฟ์สดนะเดี๋ยวป้าขอกินข้าวก่อนเพราะว่าป้าก็จะไปข้างนอกบางทีก็ดูก่อนนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะแบบ vertraging นะเหมือนเขาเรียกว่า ภาษาไทยเขาเรียกอะไรวะ strike อะนะพี่น้องเขา strike กันไหมอยู่ในเมืองแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องรถอ่ะ weekend ถึงวันจันทร์ด้วย ลุงไม้บอกโอ้ไปไม่ได้เออก็รออาทิตย์หน้าก็ดูกันก็ดูวันนี้ก่อนนะคะถ้าเกิดไม่นั่นก็อาจจะไลฟ์สดนะดูก่อนไม่งั้นก็อาจจะไปนะคะพี่น้อง ดูสถานการณ์ไม่งั้นอาจจะไลฟ์สดเลยนะคะพี่น้องก็มีเรื่องพูดกันนะคะอ่ะขอบคุณมากมายค่ะพี่น้องนะป้าเป็นวิดีโอไปก่อนเดินอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะอุ้ยตั้งป้าทำใช้ครีมพี่น้องครีมหน้าดีมาก เชื่อไหมว่ารอยตีนกาป้าจางหายอ่ะเออนะคะ พี่น้องขนาดกล้องป้าไม่ได้แอ๊บนะไม่ได้แอ๊บนะนะคะ ถ้าแอ๊บขนาดไหนมันก็เห็นนะรอยตีนกาน่ะเห็นไหมคะอู้หน้าดีมากเลยอะค่ะนะอู้สุดยอดเลยนะคะพี่น้องป้าทาครีมทาเช้าเย็นนะเออเซรั่มที่ป้าใช้อยู่นี่อู้สุดยอดมากเลยค่ะพี่น้องคือภูมิใจป้าจะใช้ประจำเลยค่ะนะคะถ้าเป็นนิวเวียน่ะตอนนี้ป้ามาใช้ผิวละนะคะทาผิวทาขานะคะทาขาเนี่ย
คิดเอาว่าคนไทยเขา
นะคะเอาอาบแดดค่ะพี่น้องเพราะว่าหมอบอกว่าป้าต้องใช้ต้องการวิตามินดีนะคะเพราะว่ามันจะแดดส่องหน้าเราไม่เป็นไรจะดำจะอะไรก็เราก็เอาความสุขภาพนะคะอยู่ต่างประเทศไม่เป็นไรก็เหมือนเราไป holiday ละค่ะนะโอเคเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวค่อยไลฟ์สดกันนะคะ พี่น้องขอบคุณมากมายจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ป้าส้มนะคะ